หนุ่มฟอหล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ยเมื่อวานแวะไปปากเกร็ดนะเมื่อวานแวะไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตเฮ้ยนั่นเด็กใช่ไหมเนี่ยหนุ่มฟอหล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปบางนา เมื่อวานแวะไปบางนา
หนุ่มๆมองมาเฮ้ยยาย่าใช่ไหมเนี่ย
ใส่คอกับแหวนปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดบอยบอยปากเบี้ยวเบี้ยวปากรักโดนคนติดพี่ชอบโชว์รักคอมือพี่ยาวไปเห็นกันไปต่างทางลูกบอสสุดทางไม่เป็นคนอย่างโมเชภาษาอิตาลีอยากนั่งอีโนเออาร์ชอบโจ๊กพี่ใหญ่ยังไงดี
ใหญ่จริงไหมจ๊ะพี่ขา ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า ถูกใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ลองขึ้นรถพี่ดี ซีเปลี่ยนมาใหม่ ช้าช้าแล้วหวานใจทำไมถึงใจเดียวพาเปลี่ยนแคมอัพ หนุ่มหล่อ หล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปอโศกเมื่อวานแวะไปอโศก
หนุ่มๆยืนโบกเฮ้ยพี่โน้ตใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มหล่อ หล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปไม่เจอ เมื่อวานแวะไปไม่เจอ
หนุ่มๆมาเจอเฮ้ยพี่นิวใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
หายใจไม่ทัน
โอเคนะ จบไปแล้วครับ
ครับผม
กับเมดเล่ลูกทุ่ง
อืม
ที่น้องฟุก request มานะครับผม
ให้พูดอีกที
เป็นไงฮะ ได้อยู่ไหมฮะ น้องฟุก
อย่ามาแต่น้องฟุกเลยพี่โอมกันนะ
ยอล่า
เฮ้ย
อะไรนะครับ เกรงใจเหรอ ติดใจเหรอน่ารักดีครับน่ารักดีครับ
ก็เพลงที่เพิ่งจบไปก็เป็นเมเล่ที่เราเลือกมาอยากให้ทุกคนได้สนุกกันจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม ใช่ครับ ก่อนจะโอ้โหจากกันไปแล้วก็ต้องแบบสนุกสนุกแบบนี้แหละครับผม
ใช่ถูกต้อง
มันกันเลย
ถูกต้อง
นะ เหนื่อย
เหนื่อย จริงๆ กว่าจะมาถึงงานแฟนมีตได้เนี่ยคือพวกเราทั้งสองคนก็ซ้อมกันหนักพอสมควร
ครับ ครับผมน้องฟุกก็เรียนด้วยทำงานด้วยแล้วก็เวลาซ้อมอย่างนี้ก็คือเราสองคนก็
ใช่ไหม พี่โอมก็เหมือนกันแหละคือเขาก็เข้ากองละครตลอดคือหลังเลิกกองเสร็จเขาก็วิ่งมาซ้อมต่ออีกอะไรเงี้ย คือวันนี้พวกเราก็เต็มที่กันมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้สนุก
ครับ
ถ้าดูจากเหงื่อที่ใบหน้าพี่โอม ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมฮะ
ไม่มีมิตรไหนที่ เราไม่เช็ด มิตรนี้ก็พลาดแน่นอน โอ้ช้าช้าเช็ดเองดีกว่าเช็ดเองดีกว่า
แป๊บนึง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  ทิชชู่ได้ยังครับผม เอามาแล้ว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 
นี่ไง ทิชชู่หาย โอ้ย อะไรของผมเนี่ย
อันนี้นึงเดี๋ยวมองไม่เห็น เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าเต้นเยอะอย่าเต้นเยอะ
เราก็ไม่ต่างกันเลย อะไรนะครับ
อุ้ยทิชชู่หาย
เช็ดตาก่อนตาก่อนโอ้โหกากเพชรเต็มตาเลย อ่ะ
ขอบคุณครับผม
อยากได้ไหมฮะอยากได้ไหมฮะ เก็บเก็บเก็บ ครับ
เรา
เหมือนว่า <laughs> ก็ไม่ฮะเราสบายๆเราพูดคุยกันไปเรื่อยๆแต่ว่า
ครับผม อืม
นี่ครับถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วครับ
ใช่ครับ เรามีวิทยาเบื้องหลังให้ดูว่ากว่าจะมาถึงวันมิตรวันนี้ได้เนี่ยพวกเราซ้อมกันหนักแค่ไหนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปชมกันนะครับ
ก็ ใช่ ครับผม ไปครับ
ครับผมครับ